พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter seventeen.
ช่วงหลังนะครับไปเที่ยวจีนบ่อยครับหนึ่งในเมนูที่พลชอบเจอในร้านอาหารก็คือข้าวผัดทรัฟเฟิลนะครับทรัฟเฟิลกับข้าวผัดเข้ากันได้เหรอลองสั่งมาทานปรากฏว่าเอ๊ะเข้ากันได้อร่อยด้วยครับวันนี้อยากนำมาลองทำแบ่งปันกับเพื่อนๆนะครับขอเลือกใช้เป็นพาร์ม่าแฮมซึ่งเวลานำไปทอดเนี่ยครับเขาจะมีรสเค็มทำให้เราไม่ต้องแต่งรสข้าวผัดมากก็อร่อยละครับ ต้นหอมนะครับเนี่ยเราใช้ต้นหอมญี่ปุ่นเราหั่นปลายนิดนึงนะครับที่เหลือเนี่ยเราหั่นเป็นท่อนลองผ่าดูนะครับด้านผ่าออกมานะครับปึ๊บตรงกลางเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นก้านแข็งๆเราแยกออกมาส่วนใบตรงนี้นะครับเราแยกไว้ ในส่วนของตัวก้านแข็งๆนะครับ หรือส่วนที่เป็นแผ่นๆตรงนี้นะครับเราคลี่ออกมาครับ พาร์ม่าแฮมคืออะไรพลเชื่อว่าหลายๆคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับหลายคนเนี่ยเขาก็เอามาพันกับเมลอนรับประทานคู่กันนะครับเขาเป็นเนื้อหมูหมักนะครับหมักกับเกลือดังนั้นลักษณะรสของเขาเนี่ยจะไปทางเค็มจะคล้ายกับเบคอนแต่เบคอนเนี่ยเขาจะมีการรมควันนะครับแต่ตัวเนี้ยไม่มีการรมควันแล้วก็เป็นการเหมือนบ่มจนได้ที่นะครับวันนี้เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไรครับเราทำข้าวผัดทรัฟเฟิลถ้าเราใช้เบคอนเนี่ยครับก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่ามันจะมีกลิ่นลมควันซึ่งอาจจะมารบกวนทำให้กลิ่นหอมของทรัฟเฟิลเนี่ยลดความโดดเด่นลงไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าพาร์ม่าแฮมเนี่ยครับไปทอดในกระทะใช้น้ำมันนิดเดียวก็พอนะครับแล้วก็ทอดด้วยไฟอ่อนๆให้เขากรอบเสร็จแล้วนำออกมานะครับพักให้เย็นลงส่วนหนึ่งอ่ะพลจะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเพื่อเอาไว้คลุกกับข้าวอีกส่วนหนึ่งเอาไว้แต่งหน้าจานครับ ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเก็บไว้แต่งหน้าจานโอเคที่เหลือเนี่ยครับสับหยาบๆสับหยาบๆแล้วก็แยกไว้นะครับทรัฟเฟิลนะครับวันนี้พลใช้เป็น black truffle sauce นะครับอันเนี้ยต้องบอกเลยว่าในท้องตลาดมันมีหลากหลายมากทีเดียวนะครับบางอันเขาก็จะมีเนื้อเห็ดแชมปิญองเล็กๆผสมมานะครับเพื่อนๆใช้แบบไหนก็ได้ถ้ารสชาติอ่อนก็ใส่เยอะหน่อยถ้ารสชาติเข้มข้นก็ไม่ต้องใส่เยอะครับตอนนี้ส่วนประกอบของเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปผัดไข่ของเราให้สุกประมาณหนึ่งก่อนนะครับแล้วเอามารวมกับข้าวสวยครับไข่ไก่นะครับเกลือนิดหนึ่งครับไม่ต้องเยอะนะฮะน้ำมันนะครับบางๆครับประมาณสักสองช้อนชาพอแล้วครับ เอาละครับใช้ได้แล้วครับไม่ต้องคอยให้สุกดีนะครับเราตักมารวมกับข้าวครับผมในกระทะใบเดิมนะครับน้ำมันหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็เนยสาเหตุที่เราต้องใช้น้ำมันด้วยนะครับใช้เนยอย่างเดียวเนยจะไหม้นะฮะหอมใหญ่ก้านต้นหอมนะครับ ผัดให้เห็ดสุกดีนะครับสุกดีแล้วนะครับเราใส่ข้าวพร้อมกับไข่นะครับที่เราพักไว้ใส่ลงไปครับ ไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับใช้ความร้อนต่ำๆผัดให้ข้าวไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับหลุดกันเป็นเม็ดๆแบบนี้เอาละครับมาถึง Truffle Paste นะครับเราใส่ประมาณสองช้อนชาครับ ไม่ต้องปรุงรสอะไรเยอะนะครับเกลือเล็กน้อยพอครับใส่พาร์ม่าแฮมกรอบนะครับที่เราแยกไว้กลับลงไปครับคลุกเคล้าให้กระจายนะครับ เอาละครับนำออกจากความร้อนนะฮะกลิ่นหอมมากทีเดียวคืออย่างนี้พาร์ม่าแฮมมันมันมีความเค็มอยู่แล้วนะครับดังนั้นพลจะไม่ได้ปรุงอะไรมากมายนอกจากเกลือนะครับจำนวนของเกลือเราต้องชิมก่อนนะครับสุดท้ายเนี่ยจะเพิ่มความหอมนิดนึงพาร์มิซานพลเอามาขูดข้างนอกนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เขากระจายทั่วดีให้แบบว่ามีกลิ่นอายแบบหอมๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะมาจัดลงจานกันครับ อันนี้เป็น option นะครับผลเพิ่มสีสันนิดหนึ่งไข่กุ้งครับเสร็จเรียบร้อยครับใครจะคิดนะครับว่าทรัฟเฟิลที่เรารู้สึกว่ามันเป็นของหรูเหลือเกินนะครับวันหนึ่งถูกนำมาเป็นส่วนประกอบในการทำข้าวผัดและนี่ก็คือข้าวผัดทรัฟเฟิลพาร์ม่าแฮมกรอบครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ